ลาลาครับ ลาลาไอ้สเปรย์เมื่อวานที่ผมเอาไว้อยู่บนไอ้รถชาร์จแบตลาลาเห็นไหมสเปรย์สีเหลืองๆอ่ะ ไม่ที่ผมตั้งไว้อยู่บนที่
อันนี้ฟาร์มมานี่เร็ว
ที่ลาลา ที่รถคันน้อยๆที่ลาลาขี่มาเมื่อคืน
หก นี่นะครับรู้สึกทำนะครับ
อยู่ข้างใน
เจียวนะครับ ปนนะครับ ปนครับผมพ่อแม่พี่น้องปนอีปูครับปูหน้าครับไปหามาแต่ทงหน้านะครับ
อืม ลาลา
คันอื่นนะครับก่อนอื่นนะครับทงหน้าครับเฮ้ยกันนี่เลย ยีเน่ ผมก็บ่สู้สิว่าสิเฮ็ดจั่งใด มันเป็นลายต่าง อะไรนะครับ
เดี๋ยวก่อน
โอเคพี่ผมก็ชุดนี้แหละผมก็ไม่อาบละ จัดไปพี่ ผิวเราจะได้มีเจลาตินเคลือบไว้นะครับหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ ต้องทาครีมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย โอเคครับ ผมนะครับจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับอาหารนะครับพ่อแม่พี่น้อง สาวๆนะครับสาวๆครับผมมาพิจารณานะครับผมทำกับข้าวเก่งนะครับอยากกินอีหยังนี่บอกผมมาเลย ผมสิเฮ็ดให้กินนะครับ
ก็ตุยนะ
นะครับ ผมนะครับ ศึกษานะครับอาหารภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับ ผมเฮ็ดเป็นเบิดละครับผมแกงร่มแกงเรียงนะครับ นี่ครับผม อู้กำเมืองนะเจ้า เนี่ยครับ เยนี่มานี่ก่อน โอ้ย เมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นนะครับก็สิผ่านไปนะครับ แห้งใจก็บ่มีนะครับเอ้ แห้งใจก็บ่มีนะครับ
มะเขือเทศก็หมูสิ มีแค่สองลูกได้ไหม
สาวๆไปอยู่ไหนหมดเด้อ พี่นะ <laughs> โอ้ยเนาะนี่ครับ นี่ครับ ทุกขั้นตอนนะครับเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้ทำให้คนให้เราฮักกินนะครับ อ่ะมันได้จักเม็ดละ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหกแล้วครับ สิบหกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับปลาร้าบองเฮาก็บ่ได้ซื้อบ่ได้หานะครับเฮ็ดเองครับผม ปลาจับมานะครับลุงยอดเราจับปลาเก่งอีหลีครับ จับแบบชนิดที่ว่านะครับปลาสูญพันธุ์เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีสานหาอยู่หากินเด้อเฮา ลังมือก็จุงควายไปล่ามอยู่ทุ่งนาก็ เห็นผักนั่นผักนี่ก็เก็บมานะครับ กินนะครับตำแจ่วตำป่นกินนะครับนี่ครับบ่ได้ยากผู้ใดนะครับนี่ครับบ่ได้ซื้อบ่ได้หานะครับ ความฝันผมก็บ่มีหยังหลายหรอกครับนะครับก็กะว่าสิเฮ็ดนานะครับปลูกข้าวกินเองครับปลูกพริกปลูกผักนะครับ เลี้ยงไก่นะครับ ความฝันผมก็มีส่ำนี้แหละครับนี่ครับ เนี่ยอิสมิลลาห์ ครับตำเลยเออ ตำ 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 เข้าครัวไม่อีหนูเข้าครัวดิเข้าครัวไม่อีหนูเข้าครัวเสียงเคียงระรัวเสียงสากกระทบ กับครก รีบอยู่พี่เนี่ยโอ้โห แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับหลายอย่างหลายแนวนะครับ กีตาร์ก็ต้องเล่นนะครับให้งัวฟังนะครับงัวเฮาสิได้มีความสุขนะครับ นะครับ โอ้ย เป่าขลุ่ยนะครับอ่านโน้ตเพย์บอยนะครับจีบสาวผิวปากเนี่ยโอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นนะ นะ พริกและมะนาวนะครับนะครับเป็นไปได้นะครับเราจะต้องล้างก่อนนะครับยิ่งมะนาวนี่สำคัญมากเลยนะครับเวลาเราบีบนะครับน้ำมันโดนเปลือกนะครับมีสารนั่นสารนี่ลงไปด้วยนะครับ เอาจักเม็ดดีครับพริกสองสี่หก
ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ด
จังใด ย้อนหัวใจอ้ายมีแต่เจ้า คนข้างๆยัง standby
อ้ายเลยยอมคุกเข่า
ขอร้อง อย่าฟ้าวทิ่มอ้ายได้บ่ อ้ายยอมเป็นตัวสำรอง
อ้ายยอมเป็นตัวสำรอง
ยอมเป็นผัวมือสองของเจ้า
ของน้อง
ผู้เดียว ฮู้อยู่เฮาไกลกันห่าง
เจ้ามีน้ำตา ให้น้องฮู้ว่า
ยังเลย
อ้ายสิซับน้ำตา
แทนเขา
แทน
ฮู้ดีว่าอ้ายมีค่าแค่ผัวสำรอง ยอมรับตำแหน่งผัวมือสอง ผู้ฉีดน้ำนองปวดใจ เมื่อเจ็บจากเขาคนนั้น ไอ้จังมีค่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จังใดอ้ายก็ทนได้
แม่หัวใจ
แม้ต้องกลายเป็นผัวสำรอง
เป็นไง
นี่นะครับเรานะครับมาทำเมนูนะครับ อร่อยลั่นทุ่งกันไปเลยครับ
มา
บ้านเรือนสะอาดตา พูดจาสนอหู
เจ้า ความ
ปานดวงอีเกอ
การมานั่งฝ่า
คิดว่ามันไม่
รอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้ง
นี่นี่เฮ็ดเป็นวัน
เดือนห้าหน้าแล้ง งามจนหมาเมื่อยย้อนแงนมองนางฟ้าจำแรง ผู้บ่าวหน้าตาแห่งๆได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ เหนื่อยจากงานตากตรำจนเหงื่อไหลย้อย เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยดื่มดับกระหาย อ้ายมันคนโง่กว่าจะรู้สึกตัวก็สาย ล้มกิ่งทุรนทุราย เพราะพิษร้ายยาฆ่าแมลง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับสลากเขียนข้างขวดยาวริดลายแรง นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนหักเจ้าแหง เจ็บปานถึกฟ้าผ่าแรง กะโหลกสีแดงอ้ายขอมอบให้ มันก็เป็นอย่างนี้ครับชีวิต เธอที่เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจัน มีลูกนำกันสองคน เธอทิ้งครอบครัวเพราะผัวเก่ามันคนจน ไปที่เยอรมัน เป็นมิสจันจิรา โอเค โอเค